สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ท่ามกลางฝนตกครับมื้อนี้ มีการบวชนาคอยู่ที่วัดบ้านเปื่อยใหญ่ ผู้ขาหมอลำชินกรบุญแสงพร้อมด้วยหมอแคนอ่ำนะครับแล้วก็สมาชิกหมอลำหลายผู้หลายคนนะครับ มื้อนี้ก็เลยสิมาลำลองให้พี่น้องฟัง ท่ามกลางสายฝนเด้อฝากเสียงลำเสียงแคนหาพ่อหาแม่หาพี่หาน้อง ม่วนๆนำกันนะครับ โอ้ โอ้ย ละนอ ฟ้าเอ๋ยฟ้า ห้องหาว เสียงเงาเงา ตึงแล้วหวน หวนมาเด้อหวนมาสั่งลูกเต้ายามสิเข้า ทายหรือดูบุญสู้เอ้ย โอ้ยน้องโอ้ยละนาม นี่ละพ่อแม่เอ้ยกบเข้าหูปูเข้าทางปูป่าสิลงห้องต่ำตอนนั่นแล้วพันค่าตอนนี่มันหาลีปองใสป่าไหลมันหาหมนอยู่ในตุ่มนี่อยู่พระภิกษุออกพรรษาลาพระเจ้าใจกว่าหาวซื่นบานคนกว่ากินทานสร้างกฐินเททานทอด เสียงผู้ดังตุ่มต่ำฟังลมพัดปากกวยกวยเป็นสีเหลียงลางน้ำข้างลงสู่พื้นแสนสะอื้นอ่อนใจเลี้ยวไปไกลอีกจักน้อยเห็นคนลงเกี่ยวเข่าสุกเหลืองเจ้าขับทง เห็นคนลงเกี่ยวเข่าสุกเหลืองเจ้าขับทงเสียงกาเบาห้องทรงอยู่ตินดวงกว้างควงหัวใจอายวังเวพี่มาเสียดายดีหนีไปน้องบ่สั่ง ตั้งแต่ฝนก็ยังเอินสั่งฟ้าป่ายังเอินสั่งน้ำยามสิเข้าไทยหรือดูสีบุญชูของอายสั่งหนีไก่นอไล่ห่าง แต่สตางก็ยังเอินสั่งแบ่งยามสิเข้าสู่พระคลังรัฐบาลสั่งให้กระดาษเปลี่ยนเป็นเงินตาบุตรบาสินีชายสร้างบ่เตือนกันโน้นองเดือน11หัวลมตองเดือน12หัวลมอวยลมมาพัดปากกวยหัวใจอาย แม่น วังเวงหัวใจอายแม่นวังเวงว่าเดียน้อย น้อ โอ้ย ละนาม แล้ววานได้ยินลมโซยเผาย้ำหนาวคอนสิหุ่มเหมยหมอกย่อยหำหญ้าป้าตองเป็ดปังเป้าเข้าคู่ขันคอนกาบวอนเสียงใสขันคอนตนแจงกุดตัวเต้นขันคอนตนไม้สุริเยกสองฝ่ามาแล้วละแม่เอ้ย เตือนหงเสาเฮาสิจากกันนี้คำใดดีได้งามสิสั่งกันในยามนี้ยามสิหนีไปนั้นพี่หมอลำสิเอินสั่งเฮาเป็นเด็กนุ่มน้อยพายสอยเกิดรุ่นให้คิดเห็นแต่พุ่นพ่อแม่ทั้งสอง ฟังกันนะล่ะมันดังบ่ หลับเพิ่นประคองเฮามาแต่เนาในทองมันดานีเต็มที่เพิ่นอุกอังลุกกะลุกซาซามากะมาเยินเยิน กัวลมคุกขี้ดินล้างเทวินหัวซ้ำเก็บกายบ่หูสวงเข้าบ่กินกะอิ่มท้องนอนได้บ่บุญตาพ่อปันทุกเบือนสั้น10 ขวบ20 ปีทุกอยู่ในโลกีหลดบ่ปุ่นปันใดแม่เจ้าเก็บขิ้งไข่ท่อละมันน้ำลูกอ่อน โสทรงหมดมอดเมียนชีวามวยขาดเขินแม่กะวอนวอนเอินขอให้ออกมาดียาสมีพอยไพ่ออกมาสะเดือเท้าแม่เจ้าเศร้าแขนขึ้นเก็บกิ้งกิ่งควงแขนควงให้โอ้ยโอ้ดัง ชะนี พ่อแม่ฮักลูกนี่ยิ่งกว่าทั้งหลายขั้นลูกตายว่าสิผันตายน้ำสวงเว้นให้มันเลวย้ำลูกเจ็บลูกไข้หายใจกะบ่สวงขั้นแม่นลูกสวงเลวพ่อปั่นในว่านังเมืองยามลูกให้มันดาก็ให้ต่อยามลูกหัวว่าสิบังพ้นฟอน คันแม่ลูกโตขี่แสนสิเหม็นก็พ่ออยู่คันแม่นลูกผู้อื่นขี่ถมแล้วกะเนาเหม็นยามเมื่อลูกใหญ่แล้วอยากมีคู่เทียมสองเพิ่นก็หาอาภรณ์มอบเวนมาให้อันว่าสมบัติเบื้องมุนมังขังแต่เก่าของแต่กกแต่เขาก็ปันให้ท่อกันลูกผู้ชายเพก็หามังให้งามงามแก้มปิงสิง ลูกผู้ชายแม่ก็หาเมียให้งามงามแก้มปิงสิงลูกผู้หญิงแม่ก็หาวบ้าวโกมาให้ว่าเหตุผัวนี่ละเพราะฉะนั้นเพิ่นเลี้ยงเฮาใหญ่แล้วต่อไปนี้ให้เพิ่นได้นั่งอยู่นอนกินเด้อคำเด้ จังสิสมความทุกข์เพิ่นเลี้ยงเฮายังน้อยให้คอยอดสาเลียนเพียรกระทำตามเพิ่นให้คอยขันต้อยตังตามสู่ซอยกระทำย้ำเพิ่นลดสัวเมียนขันแตกน้ำดับลูกผู้หญิงลูกผู้ชายลูกผู้ยังก็ให้คอยอดสาให้พากันทำศพทรงสกันเผาเมียนอย่าได้เหมือนคุ้ยเท่าหมดกำลังแล้วกะปอย ตายแล้วมิดอ้อยจองหอยกาแห้งทรงสการนั่นละนาผู้ฟังเอ้ย น้อ โอยลันนาม ฉะนั้นแล้วเพิ่นว่า10 ปีให้บวชเณร20 ปีให้บวชพระบวชแล้วจังค่อยเบียดมื้อนี้เป็นงานอุปสมบทของนาท้าวนาคไพวันศรีอินสารที่พัทธสีมาวัดบ้านเปื่อยใหญ่โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดของเฮาเป็นองค์พระเจ้าภาพประธานใหญ่พร้อมบัดนี้พ่อแม่พี่น้องหลายผู้หลายคนญาติบ้านนุ่งฝูงหลานบ้านไทยบ้านลาวพุ่มทั้งพุ่นทั้งเล่าวกะมาทั้งไทยกะมาโฮมกันมื้อนี้หลายผู้หลายคนเพิ่นจังว่า10 ปีให้บวชเณร20 ปีให้บวชพระมื้อนี้พ่อแม่ทำบุญสร้างงานนี้ส่งอยู่ส่งพ่อแม่ลงก่อสร้างทางไว้พระไตรตาม พ่อแม่เตรียมข้าวน้ำทานทอดที่ของเป็นเงินทองปัจจัยวันไปบ่ลอไว้เพราะมีใจใสกาศรัทธาไทยได้ลงเสือลูกและเมียพี่น้องตกตั้งว่าแต่งบุญมีขนมข้าวปุ้นบุญบวชบรรพชามีขนมข้าวปุ้นบุญบวชอุปสมบทละตัณหาความจริงเสื้อพระองค์ทรงไว้เพิ่นว่าผู้ใดตัดสินใจใดบรรพชานี่หายากยากอันใดบ่ท้อยากปฏิสังขรถอนอันใดบ่ยากถอถอนมานะละอันใดบ่ยากทอละกรรมคุณบุญอันใดบ่ใหญ่ทอบุญบรรพชาศาสนาไขสีว่ามีบุญหรือบาปหากไผละบวชได้แทนใส่ขาดน้ำนม พระบรมไขสีกับอานนท์บอกเราบวชถาดใส่ยิ่งให้คนจนทุกข์ให้อานิสงส์นั้นใดสีกับบอกไว้ผลาใดส่วนบุญบวชลูกไส้และหลานเหลนลูกเต้าได้แปดกับบอกไว้อานนท์ได้ว่ากล่าวมาลูกบวชพ่อเมียบวชผัว32กับนับไว้ พระองค์ได้ว่ากล่าวสอนคันไผละคิดได้บวชทานตนเองคือกับสิทธัตถะบวชตนข้าวนั้น64กับทวนอานิสงส์เต็มที่ตั้งแต่ก่อนยังมีนาคนาคีมาปองแปงหลอกล่อลวงทานทานพระองค์ แล้วหวังอยากไปบวชสร้างในศาสนาพุทธพระองค์เล็งญาณเห็นบ่แม่นชาวมนุษย์เป็นสัตว์เดรัจฉานบ่ควรจริงแท้พุทธองค์เลยห้ามนาโคบ่ให้บวชเจ้าเป็นสัตว์ต่ำซาอย่ามาไกลให้ห่างไกล พวกนาโคจึงได้ทูลกราบโคตมะถึงสิเป็นสัตสาก็ยังมีศรัทธาอยากความบุญพระคุณทานขอพระองค์ประทานให้นาโคสัตตัม ผู้ข้าขอฝากน้ำไว้น้ำกับองค์พระพุทธเจ้าจนเท่าตลอดไปยามมีคนนั้นได้สิมาบวชเป็นสงฆ์ขอพระองค์เอาน้ำนาคมาลงตังถึงเวลาเอาผ้ามาพันเชียนกับบาททำเป็นหัวหางนาคนั่นในพันเกี่ยวกายกันตลอดไปฮอดสั้นสัวลูกหลานเหลนพระองค์เลยอามะนาคมาขอใบคนของเฮาจังใดทำมาสืบต่อตลอดเท่าสู่มือจังเอาไว้แม่นใส่เฮนาม ยามสิเตรียมบวชนั้นเอาน้ำนาคนาโคผงพุทโธเลยรับใส่น้ำตามนี้ตั้งแต่สัตว์ไม่ไงเอ้ยตั้งแต่สัตว์มันก็มีใจตั้งหวังบุญหนุนทรงอยากบวชเป็นพระสงฆ์ศาสนาพุทธเจ้าจังแปลงร่างบวชน้ำฉะนั้นเมื่อนี้พ่อแม่ท่านเมื่อนี้บ่ได้ห่างของพุทธบริสุทธิ์ในใจจังปล่อยทำวันนี้เจ้านาคเอ้ยยามเมื่อเป็นสงฆ์แล้วจิตใจให้ตั้งต่อได้ตอบแทนคุณพ่อให้ตอบแทนคุณแม่ผู้เพิ่นอุปถากเลี้ยงจนเจ้า แม่นใหญ่มางพระลาอยู่ แม่นซอยสู้เด้อคำเด้อ นอ โอ้ยเด้อคำ เอาบนี้เตยให้แม่สีเตยได้มันละมันเตยเลย